ทุกคนครับ ค่าน้ำเดือนนี้ผมขึ้นอยู่แล้วครับ เพราะอะไรเหรอ ก็ผมอยู่กับตาผมสองคนไง น้ำล้นทีไรไม่ได้ยินทุกทีเลย มา มาดูตาของผมกันหน่อย ทั้งหูตึงทั้งสายตา เสีย เฮ้ย ตา ตา ตาครับ ปิดน้ำหน่อย ถ้าผมไม่อยู่บ้านช่วยปิดน้ำหน่อย เนี่ยเห็นไหมครับ ฮ่า
ขาก็ไม่ดี หูก็ตึง เดินไปไหนก็ลำบาก
โหยหาความรักความเมตตา หิวความ
แต่ปัญหานี้ผมว่ามันต้องจบกันสักทีครับ เพื่อนๆของผมได้แนะนำนี่ ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงนะครับ แค่เพื่อนของผมบอกให้จุ่มในระดับน้ำที่ต้องการเท่านั้น แต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า ก็ต้องลองดูครับ ก็ไม่เสียหาย อย่างน้อยก็ดีกว่าที่ผมต้องจ่ายค่าน้ำเดือนละล้านทุกเดือน
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันใครกันเนี่ยทำไมเราก็ขึ้นมาปิดน้ำเลยเหรอ สุดยอด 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 สุดยอด
ตั้งแต่วันนั้น ผมก็เสียค่าน้ำแค่เดือนละหนึ่งบาท ซื้อครับ แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท แค่ซื้อเก้าแสนกว่าบาทที่คุณต้องเสียไป เครื่องเติมน้ำล้น
One, two, three, go!